สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดนะครับกกตให้ มีการนับคะแนนใหม่เป็นบางเขตนะครับ แล้วก็กลับมาอีกแล้วครับสำหรับคำว่าบัตรเขย่ง มีคนไปเลือกตั้ง หนึ่งร้อย คน แต่คะแนนนะครับมันได้นับได้ถึง สองร้อย จริงๆการเลือกตั้งให้มันโปร่งใสเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมากนะครับ มันเคยมีนักศึกษาจากสถาบันไหนเนี่ยนะครับมาเสนอให้กกตเนี่ยนะครับใช้วิธีการเลือกตั้งแบบดิจิตอลนะครับ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับเรามีบัตรประชาชนที่มี microcard ไมโครชิปใช่ไหมครับไปสู่ราชการนะครับเนี่ยนะฮะเราสามารถไปเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับสมมติว่ามีเลือกอยู่สิบคนมีพรรค ก้าวไกลแปดพรรคเพื่อไทยสองนะครับกดมาเลยฮะคะแนนก็จะขึ้นคะแนนขึ้นเป็น real time นะครับหลังจากเลือกตั้งเสร็จเรารู้คะแนนผลที่ชัดเจนด้วยเรารู้ด้วยนะครับว่ามีคนมาเลือกทั้งหมดกี่คนนะครับ แต่ความหมายคือ กกตอาจจะไม่อยากให้ คะแนน real time เนี่ยประชาชนได้เห็นจริงๆแล้วมันแก้ง่ายมากครับก็คือคุณก็ ไป หาสถานที่หนึ่งนะฮะ ที่มันเป็น ที่ปิด โดยมีกรรมการการเลือกตั้งผู้สังเกตการจากพรรคนั้นๆเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรแบบนี้นะครับมาคอยสังเกตการหลังจากที่เสียบบัตรเข้าไปกด คะแนนขึ้นนะครับอันนี้ เราจะได้รู้เราจะได้เห็นเลย นะฮะมันก็จะมีความโปร่งใสในรูปแบบที่ไม่ต้องมายืนนับ กำลังคนอาจจะนับผิดบ้างก็ได้อะไรแบบนี้นะครับบัตรอาจจะถูกโกงมาด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับประหยัดเวลาประหยัดเงินด้วยนะครับแล้วก็ได้ความโปร่งใสแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับอันนี้ดีครับกกตครั้งหน้าควรจะใช้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะไม่มีปัญหา นะฮะแต่จริงๆแล้ววิธีการต่างๆที่มันล่าช้าครับผม confirm เลยมันมีเรื่องของลับลมคมในครับผม